วิธีใช้เงินบาทให้เพิ่มมูลค่าโดยการแปลงเงิน นะครับ อ่าผมสอนเงินต่างประเทศนะครับ เช่นวันนี้เงินบาทที่ ไม่ใช่เงินแค่อยู่ในกระเป๋านะครับ แต่เป็นอาวุธสำหรับใครที่รู้ อาจจะเป็นรู้เกมก็แล้วกันนะครับเช่นวันนี้คุณ ดูข่าวหรือดูอะไรมีแอป แล้วรู้ว่าวันนี้ค่า อัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์ วันนี้สามสิบสองบาทครึ่ง นะครับคุณเห็นแล้วโอ้โหปกติมันสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดใช่ป่ะไม่สามสองบาทครึ่ง คุณไปซื้อไว้นะครับทิ้งไว้สักเดือน สองเดือนมันขึ้นไปสามสิบสามบาทครึ่ง นะครับ คุณก็มีช่องว่าง และโอกาสอยู่ตรงนี้สามสองบาทครึ่งสามก็หนึ่งบาทนะครับเท่ากับว่าเงินร้อยคุณ ไม่ลดสองสามสี่ห้าบาทแล้วแต่คุณนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการเก็งกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน นะครับ อ่ะข้อสองทำไมแลกเปลี่ยน ค่าเงินถึงน่าสนใจปีนี้นะครับผมต้องบอกว่าปีนี้ ค่าเงินมันผันผวน ให้เยอะนะครับ เนี่ยดอกเบี้ย ภาษี ทั้งนำเข้า ส่งออกอะไรทั้งปวงนะครับอเมริกาเก็บภาษีอะไรเยอะนะครับมีความผันผวนสูงและความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยไทยเนี่ย อเมริกาเนี่ย สงคราม ยูเครนรัสเซีย แล้วก็อิหร่าน กับอิสราเอลนะครับความไม่แน่นอนสูงนะครับ ฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าคุณรู้ล่วงหน้าว่า เงินบาทมันแข็งตัว เมื่อไหร่ อันนั้นแหละเขาเรียกว่าโอกาส นะครับ โอกาสเพราะเงินมันอยู่ในกระเป๋าคุณเนี่ยปกติคุณเก็บไว้หรือฝากไว้ที่แบงค์นะครับ ข้อสาม คนทั่วไปเนี่ยทำได้ไหม บางคนบอกว่าเอ้าต้องเป็นเทรดเดอร์ต้องเป็นอะไรเอสักอย่างครับ ขอแค่มีบัตรประชาชนใบเดียว นะครับ ถ้าอยู่กรุงเทพนะครับแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอาจต้องใช้พาสปอร์ตนะครับมีแอปดูค่าเงินเช่นซุปเปอร์ริชเขียวส้ม เอ็กซ์ วัน นะครับหรือถ้าอยู่อีสานคุณมีทาเวลวิกตอรี่ สีชมพูนะครับ คุณก็เปิดดูค่าเงินนะครับอีสานเนี่ยผมบอกให้นะครับว่า ทำไมมันถึงมีที่แลกเงินต่างประเทศเยอะเพราะคนอีสานไปต่างประเทศเยอะนะครับแล้วส่งเงินกลับมาเมืองไทย เทคนิคง่ายๆนะครับผมให้คุณสามอย่างนะครับ หนึ่งดูแนวโน้มเศรษฐกิจนะครับ ไทยต่างประเทศนะครับ สอง เทียบ ดอกเบี้ย ระหว่างประเทศนะครับดอกเบี้ยน้อยเงินก็ไหลเข้าน้อยคือผลตอบแทนน้อย คนมาฝากได้น้อยมันก็ไหลมันดูแล้วไม่น่าจูงใจ แต่ถ้าดอกเบี้ยเยอะเงินก็ไหลเข้ามาเยอะ นะครับต่อไปข้อสามยุคนี้นะครับ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ให้คุณเลย นะครับคุณไม่ต้องไปหาข่าวอะไรเยอะเลย เอ ไอ วิเคราะห์ให้คุณเลยว่าสรุปมาให้คุณเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง ข้อสี่ ถ้ารู้เงินบาทจะแข็งเออหลายคนว่าถ้ารู้เงินบาทจะแข็งทำไม ซื้อเก็บไว้นะครับ นะครับซื้อเก็บไว้ นะครับแล้ว การซื้อเก็บไว้นะครับ ถ้า มัน อ่อนค่าคุณก็ไปขายแค่นั้นเองนะครับ แล้วแต่ว่าคุณต้องการเท่าไหร่เงินอยู่ในมือคุณครับคุณเป็นคนบริหารจัดการเองนะครับหลายคนว่ากลัวมันทำอันนี้ ไม่ยากครับเงิน เอาใส่ไว้ในนี้ก็ได้ นะครับเงินไม่ยากครับมันแปลงเงินลงคันนี้เงิน ไทยคันนี้แปลงลงมาคันนี้นะครับยกเว้นคุณเป็นอัลไซเมอร์แค่นั้นเองนะครับ แต่ที่บอกมา ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้หมดนะครับ ถ้าเข้าไม่ถูกนะครับ เช่นสิ่งที่คุณควรมีคือ สถิติด้วยนะครับ ค่าเงินมันขึ้นลงยังไง นะครับ ต่อไป ปัจจัยที่มีผลต่อค่าเงินบาทนะครับเช่นเฟดปรับดอก อะไรพวกนี้นะครับ ปรับขึ้นปรับลงอะไรนะครับก็มีผลนะครับถ้าเฟดปรับดอกขึ้น เป็นไงครับ เงินมันก็ไหลไปที่อเมริกานะครับถ้าปรับดอก ลง เงินก็ออก นะครับ นักลงทุนอ่านะครับนักลงทุนนะครับถ้าวันนี้นักลงทุน เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยโอ้โหน่าสนใจเงินมันไหลเข้ามาเยอะเงินบาทมันก็แข็ง แต่เมื่อไหร่ที่นักลงทุนเห็นว่า ประเทศไทย มีอะไรที่ไม่ค่อยน่าสนใจมีข่าวยังไง เงินมันก็ไหลออก นะครับเช่น ความเชื่อมั่นของ รัฐบาลมีผลอย่างมากถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า Trust T R U S T นะครับแล้วช่วงนี้หลายคนคงรู้นะข่าว อะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์นะครับคุณคงรู้ข่าวอะไรนะครับ แล้วคุณก็คงมองเห็นโอกาสนะครับต่อไปข้อที่หกนะครับ ถ้าอยากศึกษาต้องรู้อะไรบ้างนะครับ ไม่ยากครับ รู้เงินไทยเงินต่างประเทศ สิบสกุล นะมีเอ็มยกอย่างดอลลาร์ฟรังก์สวิสยูโร นะครับเนี่ย รู้แค่นี้ไม่มีอะไรยากครับหลายคนว่ายากไม่ยาก ขอแค่คุณรู้ว่าเออมันขึ้นเวลาไหนลงเวลาไหนแค่นี้คุณอย่าลืมครับแลกเปลี่ยนจะไม่เหมือนทองคำนะครับ มันไม่ใช่ว่าโอ้สวิงวันละร้อยครั้งนะครับไม่งั้นถ้าสวิงแบบทองคำนั้นตายเศรษฐกิจแย่นะครับเพราะมันมีผลต่อการนำเข้าและส่งออกนะครับแล้วข้อต่อไปที่ผมบอกให้ยุคนี้ จงขอบคุณ เอ ไอ นะครับที่มัน วิเคราะห์อะไรให้คุณคาดคะเนให้คุณ นะครับโดยที่คุณไม่ต้องไปใช้สมองคิดเองนะครับ เท่านี้ ใครฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าคุณสนใจ ผม ก็มีคอร์ส แลกเปลี่ยนกันต่างประเทศนะครับ พร้อมสถิติย้อนหลังเจ็ดปี และเทคนิคต่างๆนะครับ แล้วที่สำคัญมี เอ ไอ Report ส่งให้คุณทุกเช้า ประมาณสิบ กว่าหน้าคุณจะเห็นหมดเลยไม่ต้องไปหาที่อื่นทั้งหลายทั้งปวงอัปเดตทุกเช้านะครับ โดยที่คุณไม่ต้องไปพิจารณาเองนะครับใครฟังมาถึงตอนนี้ ผมไม่ได้ชักชวนให้คุณมา แลกเปลี่ยนหรือมา ลงทุนอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ผมอยากแนะนำว่าอันนี้คือเกมการเงินนะครับ ให้คุณลองเอาไปพิจารณาดูในช่วงที่ เศรษฐกิจผันผวนอะไรผันผวนไม่ได้ทองก็ ผันผวนนะคนก็หาโอกาสจากทองฉะนั้นวันนี้คุณมาฟังผมเรื่องแลกเปลี่ยนคุณจงใช้โอกาสนี้เกิดประโยชน์นะครับหากว่า ใครสนใจเรื่องแลกเปลี่ยนคุณทักไปที่ หน้าโปรไฟล์นะครับจะมี ไอ ดี ตรงนั้นนะครับไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ